พี่น้องมานํหาขวยกีโปมซอยกันฝนหัวตะตกใหม่ๆมันคือสิมาเห็นขวยกีโปม
นี่อันนึงอ่ะ
เดี๋ยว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  นี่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 ขวยหนึ่งขวยหนึ่งเจอแล้วพี่น้องเจอแล้วขวยกีโปมแมนบ่
โอ้โห
แมนอยู่แมนบ่
จังหวานเด้อ
แม่แมนบ่นี่ น่าสิแมนมาขุดเบิ่งดู
ผู้หนึ่งชายผู้หนึ่งพุทธ
ขุดเบิ่งดูแมนบ่
โอ้แมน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 
ขุดเป็นอยู่บ่
แมน เอา โอ้อยู่ใส่ละบัดนี้
ไปได้ไปดิอย่าไป <laughs> กระเซ้าหาหัวมันติล่ะ
ตวกสูกขาสูกขา
เอาต้นไม้ออกดินั่น
ไปสูกไปมันก็เห็นหรอก
อยู่ใส่ล่ะ คือเนาะ ค้นหาขวยจีโปมนี่ค้นหาหูจีโปมนี่
สูกไป
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วแม่นบ่
ใส่อยู่ใส่แน่
เจอแล้ว
เดี๋ยวเห็นหูเดียวแม่เห็นหูเดียว วายเจีกี่เดียนตุบักใหญ่หนึ่ง
นี่สี่เหลี่ยมนี่ที่แม่เห็นอยู่หูหนึ่ง ไปสูกไว้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว กดเบาๆเด้ค่ะเทียมันไปเจอหัวมันเจอ อุ้ยมันก็เห็นใหญ่ๆเนี่ยเป็นหยัง บักหลาเอ้ยกูใหญ่ๆเนี่ยเออ นั่นนั่นนั่นหูมันน่ะ
เห็นอยู่
ก็เคี่ยออกไกลๆในบักหลาเอ้ย แต่ย่า
นั่งกับคุณมานี่
เอ๊ะย่างกับคุณมาลืมหมองทางนั่น นี่ ใกล้ตัวมันขุดง่ายอยู่ มันเห็นบ่ล่ะ ไหนล่ะ โอ้กูจะเห็นว่าต้องข่อยโตกี่โปมนี่เนาะ โอ้โหโตกับอันเคี้ยขี้ดินมาไกลๆนี่เป็นอย่างเฮ้ย เออ เห็นบ่อันเวลาหมามันขุดหูน่ะมันเคี้ยตุ๊ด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 นั่น
ให้บ่แม่นหมาเด้
<laughs> กูจะเห็นง่ายบ่ได้ตัวกี่โปมนี่สิได้ลักษณะแบบนี้ เมื่อยคือกันเด้เนาะกูเจาะเจาะนั่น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 แม่นบ่
เออแม่นแม่น
จับขึ้นมาดู จับขึ้นมาจับขึ้นมาเออแม่มึง นั่นนั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
อู้ตัวใหญ่วะ
ไหน เขาบอกมีแต่ตัวใหญ่ๆนั่นแม่นบ่ โอ้โหได้แล้วหนึ่งตัวพี่น้องพี่น้องได้แล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งโอเค แม่มึงจะไปหา
สอนบ่มันสอนบ่
เบิ่งดิล่ะขวดเบิ่งดิล่ะ
ดูละ
มันสุดหูเราก็คือว่ามีโอเค
ดูละ
เดี๋ยวหาไม้อีกพี่น้องหาไม้
แต่อีกคนหนึ่ง
คุยแล้วพูนแม่ว่าพูนเหมือนเรานั่งขุดยองๆเป็นล้มซะล้มแอกลงหันซะ ว่าจะออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆอยู่ เจอยังแม่ ได้แล้วหนึ่งตัวแล้วพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งตัว <laughs> เดี๋ยวเราไปหายายยายขุดอยู่คน ยายบ่มีแห้งเลย มันจะเห็นบ่ล่ะแม่ มันบ่ทันได้เอาพูอยู่ออกมาเด้
อืม
มันปิดหูนไว้อยู่ฝนหัวตะตกว่าแม่นติ
อืม
บักคำมาขุดหูนี่ให้แม่ดู
ได้ไหม
เศร้านี่ก็ตก
อย่าไปจกดิฮะเทียมไม่งอดขี่เข็บเขาลงไปหั่นแม่
เออแม่นบ่
เห็น
เชื่อมีขี้เกียจอยู่ในหัน
เห็นตัวมัน
ออกมาให้เขาขุด
เบิ่งแม่
เห็นหลังมันหน่อย
ไป
ทำติดอยู่
ไหม
กันหู
มีไงแล้วซ้ำนั่น ก็นั่นอยากขุด เดี๋ยวเด้เราว่าเห็นหลังมันแล้วมันสิไปสับมันเด้
อืมแคะแคะไปแคะแคะแคะไป
เห็นบ่ โอ้ยยองครับแต่ตาจะซุ่ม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 ไกลๆชุบ
อ่า เสือเสียมเจาะเข้าหันก้นขาดตัวเด้
บ่ ยืดเห็นไปแม่ก็ว่าเห็นหัวเห็นหัวมันแล้วใดเดาเนอกบัดนี้ เห็นตัวมันแล้ว โศก
นี่ใช่ละ
ขุดลงไปโศกอีกนี่เป็นอย่างสูดลงไปให้มันเจริญหัวมันนี่เป็นอย่าง
ส่วนส่วนข้าง
เออ โอ้เดียว
ฝนมาตกท่านเนาะ
เจ้าของบ่เฮ็ดกำกับพร้อมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ฝนมาตกท่านมัน
เออ
พายุที่นี่
เป็นไงอันนี้ ไป ฟาดอันนี้
มันอันหูไว้
กว่านั้นฝนลงมาใส่หัวกู อีเสียงกัดกัดแล้ว
นี่หูหนึ่ง
นั่นนั่นไปเจออีกแล้วหูหนึ่งว่าสั้นว่า
ตัวสวยเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้ไป อืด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 เออดีบหนีบหนีบมือ
เออเออมันยัน มันมันเน็บมันยัน
บ่
มันหยันมันดีด
นั่นแน่ได้อีกแล้วตัวที่สองพี่น้องตัวที่สองแล้ว นี่นี่โอ้มันตัวใหญ่นี่บ่เนาะ โอ้ถ้ามันหลายๆนี่มันนี่เบ็ดอยู่ใส่อีกแม่มันมีแต่อยู่หมองนี่ติ
เออ
เอา
นี่สวยเลย
มันสิได้พอสิบโตบ่ล่ะ
ตรงนี้ไปพุ่นไปพุ่นละพุ่น
บ่
โตก็ปนอยู่ดิ
ละเขา
อ๋อ
พุ่นละ
ไปยังก็
ก็ปนน่ะ
พุ่น
ได้แม่หูไหน
พุ่น นี่
บ้าไม่ไงนี่คือตาดีแท้พี่น้อง คนหนึ่งเหรอเดี๋ยวไปเห็นอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวเห็นนี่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 อ้วนเห็นไป นั่น
มันฝนมาตกมันก็อันไว้ทั้งที่ละฝนมันตก
โอ้เอา
อืม
มันอันไว้
ตา ตาดีสวย ผู้ป่าไปเห็นดอกเด้อ
ออกคนละอืม โอ้ย เขามาตี
อันนี้หูเก่ามันบ่เนี่ย
มันเก่ามันก็อันขึ้นจังซี่แหละ อันอยู่นั่น
นั่นแหละพี่น้องเจอหูที่สามแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งอีกที่ตอนเขาได้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวขุดหูที่สามให้เบิ่งมันสิตัวใหญ่คือเก่าบ่
ก็อัน อันอยู่น่ะ
บ่อันนั้นก็สิบ่อยู่ตัว เห็นบ่
นี่ตัว
เออเอออย่าขุดมาหากันเด้ โอ้ขี้กระเดียนก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ มีอยู่บ่มีตัวอยู่บ่ ยายเรากดจัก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 
เห็นหูมันก็มีมันอันเดียว เออมีอยู่หู
ถ้ามีหู เอาไว้หันลาให้เขาโคด
เดี๋ยวหา มองดีๆให้มันก่อน
เจอขึ้นอย่างนี้วะ
ได้ได้
โอ้นี่ดิ
อุ้ยจะสับมันเด้
มันมันย่านฝนเอา
ได้แล้วพี่น้องตัวที่สามตัวที่สามจ้ะตัวที่สาม
มันย่านฝนมันบ่ลงเลิกมันย่านเปียก
อึบอึบ เอาเดี๋ยวดิ
นี่เด้อทางนี้เด้อล่ะ
ครับ
ถ้าเกิดน้ำไหลไปมันก็สิวูตัวใหญ่ว่ะ
อืม
ไหนดูตัวที่สามพี่น้องตัวที่สามแล้วจ้ะนี่
เออมันทันได้เข้า
สามเอ้ยสามแล้ว นี่เดี๋ยวสิมาเบิ่งอีกที่ตอนนั้นได้หลายๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายอีกที่ว่าตอนเขาได้หลายๆ
มัน